อัปเดตสวนกันค่ะว่าเราทำอะไรไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะสวนก็จะเปิดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้แล้วด้วย สวัสดีค่ะที่นี่สวนเมเปิ้ลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเป็นทั้งสวนลำไยเป็นทั้งสวนดอกไม้นะคะ เปิดให้ท่องเที่ยวปีละหนึ่งครั้งค่ะ ปีนี้นะคะเราเพิ่มดอกไม้บนหลังคาเป็นแนวยาวมาเลยค่ะ แนวดอกไม้ของเรานะคะ จะยาวจากที่จอดรถมาจนถึงจุดที่ซื้อบัตรเลยค่ะ และตรงจุดซื้อบัตรนี้นะคะ ก็ทำเป็นซุ้มดอกไม้เล็กๆอีกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบจากเดิมไปนิดนึงนะคะ น่าจะสังเกตได้ง่ายขึ้นค่ะ ทางเข้าสวนเองนะคะ ก็มีการขยายทางเดินเพิ่มขึ้นนะคะ กว้างขึ้นประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ตรงจุดล้างมือเองนะคะ ก็ย้ายเข้าไปหลบมุมอยู่ด้านในเล็กน้อยค่ะบริเวณโซนต้อนรับด้านหน้านะคะ ก็จะมีการปรับปรุงอยู่ประมาณนี้นะคะ พอเราเดินตุลุกตุลุกมาถึงสวนลำไยแล้วนะคะ ปีนี้เราก็ปูหญ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาปูเสื่อนั่งเล่นใต้ต้นลำไยนะคะ หรือใครจะพกเก้าอี้ปิกนิกมาเองก็ได้นะคะ ที่สวนก็มีให้ค่ะ แต่อาจจะไม่เพียงพอนะคะ ด้านซ้ายของสวนลำไยนะคะ ก็จะมีเป็นแปลงผักค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ อาจจะเป็นพื้นที่กิจกรรมสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ เรามีแพะมีไก่ มีห่าน มีนกแก้ว และมีน้องกระต่ายค่ะ มาเอาใจน้องๆหนูๆกันด้วยนะคะ ถัดจากบ้านสัตว์เลี้ยงต่างๆมานะคะ ก็จะเป็นบ้านฮอบบิทค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปลูกพืชที่อยู่ในพื้นที่ร่มลำไรได้ด้วยนะคะ ดูแปลกตาจากปีก่อนบ้างไหมคะ ลำไยในสวนเมเปิ้ลแปลงนี้นะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะค่ะ ถ้าสุกพร้อมทานก็อาจจะไม่หวานไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆสามารถหยิบจากซุ้มที่สวนเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ ลำไยที่สวนเตรียมไว้ให้นะคะ จะถูกซอยออกให้เหลือพวงละ ห้าถึงแปด ลูกค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะนำไปทานแล้วไม่หมดนะคะ จะได้ไม่เอาไปวางไว้ที่สวนดอกไม้ค่ะ เพราะว่ามันมีทุกๆปีเลยนะคะ ที่ดอกไม้ของเราเนี่ยออกลูกเป็นลำไย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่เพียงพอนะคะ เราก็สามารถเดินหยิบได้เรื่อยๆ เดินหยิบได้บ่อยๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นส่วนของสวนดอกไม้ค่ะ ตัวโครงสร้างต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ เพราะว่าทุกๆจุดที่เป็นโครงสร้างขึ้นมาเนี่ย มันมีเรื่องของเสาเข็ม มันมีเรื่องของฐานรากนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ ในปีนี้นะคะ เรามี tower ดอกไม้ขึ้นมาใหม่ค่ะ และเราก็ renovate ห้องน้ำใหม่ด้านหลังนะคะ แบบตะโกนที่สุดเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นคลิปเราแล้วอยากจะมาเที่ยวนะคะ สวนเนี่ยมีการเก็บค่าบริการนะคะ ค่าเข้าท่านละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีจะเข้าฟรีนะคะ สวนจะเปิดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสวนเมเปิ้ลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ